หญิงสวมเสื้อสีฟ้าในภาพถ่ายนี้ถูกระบุว่าคือนางสาวจุรีคล่องกิจกล ผู้ต้องหาที่ถูกเชื่อมโยงว่าเป็นลูกสาวของนายก๊กอัน ชายที่สวมหมวกสีน้ำเงินในภาพเดียวกัน เจ้าหน้าที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดให้ข้อมูลโดยอ้างอิงตามเอกสารสูติบัตรว่านางสาวจุรีเกิดในปี 2526 โดยแจ้งเกิดที่สำนักทะเบียนอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดในปี 2533 ซึ่งเป็นการแจ้งเกิดล่าช้ากว่า 7 ปี ชาวจังหวัดตราดคนหนึ่งถูกระบุในเอกสารว่าเป็นพ่อ ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อำเภอยังพบว่า มีบุคคลที่ถูกชายคนนี้แจ้งเป็นภรรยาหลายคน และมีบุคคลที่ถูกแจ้งเป็นลูกทั้งหมด 24 คน รวมถึงนางสาวจุรี นางสาวภูเชอหลิน และนายกิติศักดิ์ที่ตำรวจไซเบอร์ออกหมายจับ ส่วนผู้เป็นแม่ไม่ปรากฏข้อมูลเลขประจำตัวในเอกสาร จึงตรวจสอบข้อมูลไม่ได้ หลังนางสาวจุรีแจ้งเกิดแล้วไม่พบการเคลื่อนไหวทางทะเบียน กระทั่งปี 2540 พบว่าชื่อนางสาวจุรีย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่จังหวัดสมุทรปราการ ส่วนชายผู้แจ้งเกิดเสียชีวิตตั้งแต่ปี 2543
สวมบัตรเนี่ยก็จะมาเทียบเคียงครับรายชื่อที่มีอยู่ ก็ให้ตรงตามคนที่จะมาสวมเช่น ดูว่าเพศนะครับก็ต้องเป็นเพศชายเหมือนกันเพศหญิงก็ต้องเป็นเพศหญิงเหมือนกัน ดูช่วงอายุ ให้มันใกล้เคียงกันนะครับหรือภูมิลำเนาให้มันอยู่ใกล้เคียงความเป็นไปได้กับตัวคนที่จะมาสวมมากที่สุดก็จะได้ไม่เกิดข้อสงสัยแต่ในกรณีที่มี เรื่องของความจำเป็นที่ต้องทำเร่งด่วนบางทีก็จะมีการสวมไปก่อนเลย นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ไข รายการบุคคลในฐานข้อมูลทีหลังนะครับ หรือบางทีอาจจะใช้วิธีในการแจ้ง เกิดเพิ่มชื่อเป็นคนใหม่ไปเลย ไม่มีฐานข้อมูลเดิมเลยอันนี้ก็มี นะครับซึ่งวิธีการเหล่านี้ก็เจ้าหน้าที่ ก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไม่งั้นก็ทำไม่ได้ครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตามทะเบียนบ้านของชายที่แจ้งเกิดนางสาวจุรี อยู่ในตำบลวังกระแจะอำเภอเมือง จังหวัดตราด พบว่าภายในบ้านมีรถจักรยานยนต์2 คัน มีรองเท้าวางอยู่หน้าบ้านหลายคู่ แต่เมื่อกดกริ่งไม่มีใครแสดงตัวออกมา ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงให้ข้อมูลว่ายังพบเห็นคนเข้าออกบ้านอยู่เป็นประจำ แต่ไม่รู้จักคนในบ้านเป็นการส่วนตัว ทราบเพียงว่าเป็นคนมีฐานะทำธุรกิจเกี่ยวกับการประมง เว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้าระบุว่านางสาวจุรีเป็นกรรมการบริษัทในประเทศไทย2 แห่ง ซึ่งถูกตำรวจไซเบอร์เข้าตรวจค้นเมื่อเช้าวันนี้ ส่วนนายกิติศักดิ์คล่องกิจกลหรือภูซือตง ซึ่งตำรวจระบุว่าเป็นพี่น้องกับนางสาวจุรี ทีมข่าวพบข้อมูลว่าทำธุรกิจด้านการลงทุนในกัมพูชา และยังพบภาพถ่ายระบุข้อความเรียกนายก๊กอันว่าพ่อ ลูกอีกคนของก๊กอันที่ถูกตำรวจไทยออกหมายจับคือนางสาวภูเชอหลิน นอกจากเป็นประธานสโมสรฟุตบอลในกัมพูชาแล้ว ยังมีธุรกิจทั้งในสหรัฐอเมริกา ไทย และกัมพูชา จากรายงานประจำปีเมื่อปี 2564 ของธนาคารอันโค สถาบันการเงินเฉพาะกิจ ซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจของก๊กอัน ยังปรากฏชื่อภูเชอหลินเป็นสมาชิกบอร์ดบริหารด้วย นอกจากลูกทั้ง 3 คนของก๊กอันที่ถูกออกหมายจับ ยังมีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าก๊กอันอาจมีลูกทั้งหมด 5 คน ภูวเดช ฉัตรทิวาพร ThaiPBS รายงาน